ครับผมอาหารการกินท้องถิ่นชุมชนนะตัวนี้ผมจะพามาชมนะ อาหารที่ว่า ของกินอย่างหนึ่งของกลุ่มชาวตรงนี้ โดยโดยปกติชาวไทยลื้อนะ อะไรว่าไทยขืนจะนิยมทานกันนะผม จะได้จะให้ดูก่อน เอ่อเขาวัดเขามีงานนะแล้วเขามีโรงทานผมมาถ่ายทำสำรวจว่าอาหารท้องถิ่นเขาเป็นอะไรบ้าง เออที่เห็นตรงนี้นะผม ขนมจีน อ่าขนมจีนนะแล้วก็อ่าตรงนี้จะเป็น กะหล่ำซอยนะผมอ่าดูเครื่องปรุงเขาก่อน เดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังนะ อ่าตรงนี้เขาอ่าจะมีเครื่องปรุงเขา อ่าเรื่องปรุงเขา หลากหลายนะผม เดี๋ยวจะอ่า อ่าถ่าย อ่าตอนนี้เป็นน้ำเรียกว่าน้ำซุปก็ว่าได้ครับผมน้ำซุปน้ำต้มที่เขาเอ่อใช้ ราดนะฮะที่ใช้น้ำ เรียกว่าทำน้ำขนมจีนตัวนี้ถ้าท้องถิ่นเรียกว่าน้ำเจือนะฮะ น้ำเจือ ถ้า ภาษาท้องถิ่นก็เรียกว่าขนมเส้นน้ำเจือนะฮะ ถ้าทางหรือทางหรือนี่ขนมเส้นโหลงนะ ขนมเส้นโหลงขนมเส้นขนม ขนมจีนน้ำ ที่ว่า คล้ายๆน้ำสาข้าวนะประมาณนะผมน้ำต้มข้าวนะเพราะว่าเขาต้องใช้น้ำของเขา มาเป็นใส่ขนมจีนนะ เอ่อเขาจะนิยมชอบทานกันนะผมอ่าแล้วก็อาหารตรงนี้ มันไม่ อาจจะไม่ค่อยจะได้เจอบ่อยนะเฉพาะงานพิเศษพิเศษ เดี๋ยวจะพาดูก่อน นี่น้ำมะขาม อ่าน้ำมะขามนะผมน้ำมะขามที่เขาเอ่อใครชอบเปรี้ยวก็ใส่มะขามนะผม แล้วก็ อ่าตรงนี้น้ำต้มอ่าห้องอย่างน้ำเชื่อมเนี่ย
น้ำเจือเจ้า
เป็นน้ำเชื่อ
ขนมเส้นน้ำเจื้อนะฮะเนี่ยที่อ่าเป็นอาหารเฉพาะถิ่นนะผม อ่าเขาเรียกตรงนี้จะเรียกว่าเป็นมังสวิรัติอาหารเจก็ว่าได้นะอาหารเจคือไม่มีเนื้อนะเวลาวัดกลุ่มชาวไทยเขามีงานวันพระที่เขาจะเลี้ยงนี่กัน คือเป็นมังสวิรัติฮะ เครื่องปรุงจะให้ดู หลักๆก็มีถั่วเน่า อ่าเดี๋ยวให้ดูกัน
เน่ามีงา
มีอะไรบ้างถั่วเน่า
เน่างา
เน่า
ถั่วเน่าพริกป่น
พริกป่น
อันนี้อะไร
งา
งา
งางา
อันนี้มาแคน
มะแขน
มะแขนก็ใส่กัน
ใส่
โอ้ย
อันนี้มะข
มะขามเปียก
มะขามเปียกมะขามส้ม
าม
ซีอิ๊ว
เอาซีอิ๊วก็มีเอาอะไรอีก
ที่ขาดไม่ได้คือพริกต้ม
เอาพริกต้มเนาะ แล้วนี่หอมเนี่ยก็เขาเรียกว่าหอมเนี่ยก็หอมเนี่ย
ผักชีมะกอก
อ่า
ผักชีฝรั่ง
ผักชีฝรั่งผักป้อมเมืองม่านเงี้ย อันอย่างก็ห้องนะครับผมอ่าเครื่องปรุงของเรียกว่าขนมขนมเส้นน้ำเจื้อนะ
วัดเวลาเมาคอยถึงปีกอะ อยากกินอยากกินอยากเมาถึงกินแม่ง
เขาเขาเขานิยมกันนะผมกลุ่มโดยเฉพาะกลุ่มไทยลื้อนี่
ซ้ำอยากเมาเขาก็กิน
อ่าตรงนี้นี่ตามร้าน
บ้านก็เก็บ
ทั่วไปอาจจะไม่ค่อยจะมีขายนะผม อ่าไม่ไม่มันจะแตกต่างจากขนมจีนน้ำเงี้ยวนะ หรือว่าข้าวซอยน้ำคั่วขนมเส้นน้ำคั่วนี่ไม่ใช่นะผมตอนนี้เขาเรียกว่า เอ่อ ข้าวเส้นน้ำเจื้อนะ อร่อยนะเขาชอบกัน ตะกี้เห็นคนรุมอ่ารุมตอนนี้เขาเป็นโรงทานนะผมโรงทาน ถือว่าเป็นอาหารเจเลยก็ว่าได้นะผมอาหารเจอาหารมังสวิรัติเขาเวลาเขามีงานสำคัญถั่วเน่า
ในวิหารใหญ่เหรอ
อ่าถั่วเน่าเมอะ
ไปไม่ถูกก็รอคุณนี้
ถั่วเน่าเปอะ อ่าตัวนี้ถั่วเน่าผงนะผมถั่วเน่าผงที่เครื่องปรุงนี่ประกันไม่ได้มะแขวนมะแขวน พริกป่น แล้วก็อีกอย่างหนึ่งผงชูรสน้ำปลาป๋องในขาดบ่ได้นะอันนี้นี่ยอดนิยมอันดับหนึ่งนะอ่าแล้วก็จะมีน้ำมะขามพริกส้ม เกลือประมาณนั้นผม เป็นโรงทานนะผมพาพาไปชมในอาหารท้องถิ่น ขนมเส้นน้ำเจื้อ โรงทานทานฟรีนะ อ่าปกตินี่ผมเคยไปถ่ายทำที่เมืองยองนะผมที่เขาทำแบบพื้นบ้านจริงๆนะ อ่าที่เขาเอาน้ำต้มอ่าเอาน้ำต้มจากขนมเส้นขนมจีนนี่อ่ามาทำเป็นน้ำ อ่าเรียกว่าน้ำซุปอีกทีก็ว่าได้นะผม อร่อยนะผมเคยทานแล้วอร่อย อาหารการกินท้องถิ่นชุมชน งานบุญของชาวไทยผมพามาชมนะแต่นี่เบื้องหลังโรงครัวของเขาแต่ว่าอาหารนี่มันแปลกๆนิดนึงจะไม่ค่อยได้เห็นนะผม ตะกี้เห็นคนลุมกันเต็มนะอ่าไม่สามารถเข้ามาถ่ายทำได้ตอนนี้คนห่างไปแล้วยังมีคนทยอยเข้ามานะผม อ่าจะว่าเป็นอาหารหนักก็ว่าได้อาหารเบาก็ว่าได้นะผม อ่าขนมเส้นน้ำเจื้ออ่าตรงนี้แล้วก็อีกอย่างอาหารอีกอย่างข้าวแดงฟืนนะผมข้าวแดงฟืนนี่ไม่เห็น อ่าข้าวแดงฟืนนี่ไม่เห็นนะแต่ได้ พามาชมครับอาหารการกินท้องถิ่นชุมชน อร่อยนะผมเห็นผมทานละ โดน อ่า ของใครของมันนะไปนั่งทานตรงโน้นตรงนี้ก็ได้ ถ้ามีงานที่วัดนะผมพามาชมงานที่วัดเขาเรียกว่างานเทศมหาชาติวัดของชาวไทยที่แม่สายนะงานบุญเทศ เทศมหาชาติของเขา ตรงนี้เรียกว่าปอยตั้งธรรมนะแต่ว่าพามาดูโรงครัวเขาเห็นเขาเลี้ยงอาหารแปลกๆก็พามาถ่ายทำมาชมนะผม ขนมเส้นน้ำเจื้อ ขนมเส้นน้ำเจื้อ เรียกว่าอาหารเฉพาะถิ่นนะผม น้ำซุปน้ำต้มเขา เป็นมังสวิรัติหรือว่าอาหารเจนะจะไม่มีเนื้อนะผมจะไม่มีเนื้อนะ จะไม่มีเนื้อนะผม น้ำ น้ำต้มขนมเส้นที่เขาใช้นำมาราดตรงนี้ผม เอ่อ ถ้าตามร้านก๋วยเตี๋ยวข้าวซอยทั่วไปนี่อาจจะไม่มีขายนะต้องทำเป็นงานพิเศษมั่ง อ่าต้องเป็นแบบพิเศษพิเศษเขาถึงจะทำกันขึ้นมานะผม ตรงนี้ขนมเส้นน้ำเจื้อ สลาห้าเบอร์พามาชมนะผม เขา เขาเรียกว่าเป็นอาหารยอดนิยมเขาก็ว่าได้นะชอบทานตะกี้เห็น คนรุมกันเต็มนะผม ตอนนี้เป็นโรงทานนะแต่ว่าเขาเลี้ยงฟรีโรงทานที่วัดนะแต่ว่า อาหารแบบ ปกติธรรมดาก็มีนะแต่ว่าอันนี้เป็นอาหารพิเศษ คนก็ชอบอาหารเจนะ ครับผมหนึ่งในเรื่องราวอาหารการกินของที่ชุมชนที่ผมพามาชมนะผม
นี่ว่าจะกินเส้นใหญ่ด้วยซ้ำเส้นใหญ่น่าจะหมด
ดูโรงทาน ครับผม จะเอาเรื่องราวอื่นให้ชมต่อนะครับผมขอบคุณครับผม